สลัดเน่าเล่าข่าว เขต แปด สะพานดำ แดนสนธยาที่รัฐทำเป็นมองไม่เห็น เอาจริงนะ เขต แปด หาดใหญ่ไม่ได้ dark ขึ้นเพราะน้ำท่วม แต่มัน dark มานานแล้ว แค่ทุกคนเพิ่งตาสว่าง เพราะวิกฤตมันพัดของจริงลอยขึ้นมาให้เห็นเฉยๆ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทำไมพื้นที่ที่เหมือนจะเป็นแค่ย่านชุมชนธรรมดาธรรมดา มันถึงกลายเป็น hub ของธุรกิจสีเทา แหล่งพักของเถื่อน และสนามบ้านใหญ่ของอิทธิพลมืด แบบที่รัฐยังแกล้งทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นอีกต่างหาก จุดเริ่มต้นที่โคตรเรียบง่าย แต่กลายเป็นปัญหาระดับเมือง เขต แปด ไม่ใช่เขตปกครองโว้ย มันคือชื่อโซนขององค์การโทรศัพท์ในอดีต ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าอยู่แถวเขต แปด มาตั้งแต่ยุคที่โทรศัพท์บ้านต้องหมุนจาน และตรงนี้แหละ ระบบราชการไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ชื่อนี้ถูกใช้กันจริงจังมาหลายสิบปีแล้ว พื้นที่ก็เลยโตแบบไร้เจ้าภาพ ไม่มีใครวางผัง ไม่มีใครจัดระเบียบ รัฐดูแลแบบมือจะอยู่ยังไงก็อยู่ไป นี่คือจุดเริ่มต้นของความ dark ทางโครงสร้าง จากทุ่งนาลุ่มต่ำกลายเป็นซอยดงอาถรรพ์ของตลาดมืด เขต แปด เคยเป็นทุ่งนา ชานเมือง ลุ่มต่ำ น้ำท่วมง่าย เจริญทีหลังบ้านคนอื่น เลยสร้างบ้านกันตามมีตามเกิด ซอยเลยออกมาเป็นแบบซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเลี้ยวผิดทีไปโผล่หลังบ้านคน รถใหญ่เข้าไม่ได้ ตำรวจก็ตามไม่ทัน เจ้าหน้าที่รัฐก็หาไม่เจอ พูดกันตรงๆนะ นี่แหละคือสวรรค์ของสินค้าเถื่อนทุกชนิด เพราะหาดใหญ่เป็นเมืองชุมทาง ของจากชายแดนมาเลจะบุหรี่ไฟฟ้าเหล้าปลอม มือถือหนีภาษี ต้องมีจุดพักก่อนกระจายเข้ากิมหยงสันติสุข ใครเคยซื้อของหนีภาษีจากกิมหยงสันติสุขบ้าง มันคือใบเสร็จชั้นดี และจุดพักที่หลบตาโลกได้ดีที่สุดในเมืองนี้ก็คือเขต แปด นี่แหละ นี่คือความ dark ทางเศรษฐกิจ ส่วยบ่อน อิทธิพลมืด เท่ากับวิวัฒนาการแบบธรรมชาติ ของเถื่อนเยอะ เงินสดหมุนแรง คนมีสีบางกลุ่มก็ชอบ ธุรกิจต้องการความคุ้มกัน ซอยก็ซ่อนง่าย มันก็เลยกลายเป็น ecosystem สีเทาที่เติบโตเองแบบไม่ต้องให้รัฐอนุญาต บ่อน สถานบันเทิงข้างบ้าน แหล่งพักของกลาง สายส่งยา ทุกอย่างโตแบบระบบกฎหมายข้างบ้าน ที่รัฐไม่เคยเข้าไปแตะจริงจัง นี่คือความ dark ทางสังคม น้ำท่วมปีนี้คือจุดที่ทุกอย่างแม่งโผล่แบบไม่มีอะไรกั้น เพราะน้ำพัดของเถื่อนขึ้นมา ความเครียดพัดให้คนทำเรื่องบ้าๆ กล้องมือถือถ่ายทุกอย่าง สังคมเปิดหมด ทุกบ้านแชร์คลิป ทุกเพจแฉ ภาพวัยรุ่นโชว์ของ คนยิงกู้ภัย ข่าวปล้นตอนดึก ซากของลอยน้ำ ตรอกที่ไม่เคยเห็นแสงไฟ เขต แปด เลยถูกตีตราเหมือนแดนเถื่อนทั้งเมือง ทั้งที่คนดีอยู่เต็มไปหมด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านหรอก มันคือเรื่องของรัฐปล่อยทิ้งจนวิกฤตเปิดโปง พูดแบบสลัดเน่าๆเลยนะ รัฐไม่ได้จัดการเขต แปด เลย จนกระทั่งน้ำท่วมทำหน้าที่แฉแทน เขต แปด ไม่ได้ dark เพราะคน มัน dark เพราะรัฐทิ้งไว้ให้เติบโตเอง จนกลายเป็นโลกอีกใบ ปัญหาไม่ใช่เขต แปด แต่คือคนที่มีหน้าที่ดูแล แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นมันมาตลอด และคำถามสุดท้ายที่ผมจะทิ้งไว้คือ ถ้าคุณเป็นนายกหาดใหญ่ คุณกล้าลงไปจัดระเบียบเขต แปด จริงๆไหม หรือจะปล่อยให้มันเป็นแดนสนธยาที่ถูกพูดถึงแค่ตอนน้ำท่วม